สวัสดีครับเด็กๆพบกับคุณ KruKrit อีกเช่นเคยนะครับกับการเรียนรู้การทำแบบฝึกหัดในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 84 นะครับแบบฝึก 3.6 เรื่องการหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 หรือ Ten Frame ข้อ 1 โยงเส้นจับคู่ เพื่อให้ง่ายในการที่จะคุยกันคุณครูจะใส่ตัวเลขข้อลงไปก่อนนะครับ ข้อ 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ข้อ 1.1 10 ลบ 8 เท่ากับ 2 เด็กๆยังจำได้ไหมครับที่คุณครูพูดไปเมื่อครั้งก่อนว่า 10 คือจำนวนทั้งหมด ลบ 8 หมายความว่าเอาออกไป 8 เท่ากับ 2 คือเหลืออยู่ 2 ถูกไหมครับ เด็กๆลองสังเกตกรอบ 10 นะครับว่าตรงกับกรอบไหนนะครับ ตรงกับกรอบที่มีวงกลมทั้งหมด 10 วงเห็นไหมครับ ทั้งหมด 10 วงแล้วเอาออกไปก็คือกาออกไปทั้งหมดกี่วงนะครับ 8 วง 1 2 3 4 5 6 7 8 การกาออกไปก็หมายถึงการเอาออกไปนั่นเอง และยังเหลืออีกกี่วงนะครับ 2 วงดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับเราก็จะใช้ไม้บรรทัดห้าม ใช้มือนะครับเด็กๆนำไม้บรรทัดของเด็กๆมา เราจะนำไม้บรรทัดมาวางทาบลงไปที่จุด 2 จุดนะครับที่เขาให้จุดเอาไว้เป็นจุดแดงๆหรือจุดสีชมพูนะครับวางให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเด็กๆก็ ลากเส้นจากจุดไปหาจุดได้เลยนะครับนี่คือการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ยากไหมครับ ง่ายนิดเดียวถ้าเด็กๆอาศัยความเข้าใจนะครับต่อไป ข้อ 1.2 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 เด็กๆ 6 คืออะไรนะครับจำนวนทั้งหมดเด็กๆไปหาดูนะครับว่ากรอบ 10 ไหนที่มีจำนวนทั้งหมดเท่ากับ 6 ลบ 3 แปลว่าเอาออกไป 3 เท่ากับ 3 คือเหลืออยู่ 3 ดังนั้นตรงกับกรอบ 10 ไหนเอ่ย ถูกต้องนะครับกรอบ 10 นี้ มีวงกลมทั้งหมด 6 วง เห็นไหมครับ เอาออกไป 3 วง ยังเหลืออยู่อีก 3 วง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือกรอบ 10 นี้ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นเลยนะครับ ลากจากจุดไปหาจุดนะครับ ต่อไป ข้อ 1.3 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 หมายความว่าอย่างไรครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 เป็นตัวตั้ง ลบ 4 คือเอาออกไป 4 แล้วยังเหลืออยู่ 3 เด็กๆเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมครับ มีอยู่ 7 เห็นไหมครับ นับวงกลมนี้ได้ทั้งหมด 7 ถูกไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 เอาออกไปคือกาออกไป 4 แล้วยังเหลืออีก 3 เพราะฉะนั้นตรงกับกรอบ 10 นี้เอาไม้บรรทัดมานะครับ อย่าลืมห้ามลากด้วยมือนะครับ เด็กๆให้ลากเส้นด้วยไม้บรรทัด วางไม้บรรทัดให้ได้แบบนี้นะครับ วางไม้บรรทัดให้ตรงก่อนนะครับ จากจุดถึงจุดแล้วเด็กๆก็ลากเส้นโยงลงมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือการใช้ไม้บรรทัดแบบถูกต้อง ต่อไป ข้อ 1.4 8 ลบ 3 เท่ากับ 5 มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ มีอยู่ 8 ก็คือจำนวนทั้งหมดเอาออกไป 3 แล้วยังเหลืออีก 5 เด็กๆหาเจอหรือยังครับ เก่งมากครับ ตรงตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ มีอยู่ 8 เห็นไหมครับ วงกลมทั้งหมดนับได้ 8 เอาออกไปเท่าไหร่นะครับ 3 แล้วยังเหลืออีก 5 นั่นก็คือกรอบ 10 นะจำนวนนี้นะครับ เราก็จะนำไม้บรรทัดไปวางทาบนะครับ จากจุดไปหาจุดแล้วก็ลากเส้นนะครับ มาให้ตรงห้ามใช้มือในการลากเส้นนะครับ ต่อไปข้อ 1.5 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 เด็กๆ 9 หมายความว่าอย่างไร 9 คือจำนวนทั้งหมดหมายถึงวงกลมทั้งหมด ลบ 5 คือเอาออกไป 5 แล้วยังเหลืออยู่ 4 เพราะฉะนั้นตรงกับกรอบ 10 สุดท้าย ใช่ไหมครับ นั่นก็คือวงกลมทั้งหมด 9 วง เอาออกไป 1 2 3 4 5 5 วง ยังเหลืออยู่อีก 4 วง นี่คือคำตอบนะที่ถูกต้องเมื่อเราหาคำตอบเจอแล้ว อย่าลืมนำไม้บรรทัดของเด็กๆมาทำอะไรนะครับ โยงเส้นจับคู่นะครับ กรอบ 10 กับประโยคสัญลักษณ์ ที่ถูกต้อง แค่นี้เอง ยากไหมครับเด็กๆเรื่องของการ โยงเส้นจับคู่ประโยคสัญลักษณ์กับ กรอบ 10 ข้อ 2 แสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 และเติมคำตอบ เด็กๆครับกรอบ 10 เรามีวิธีการนับเพื่อให้ง่ายดังนี้ ช่องแรกเนี่ย เราจะนับเป็น 1 ตามด้วย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเด็กๆเห็นกรอบ 10 เมื่อไหร่แนะนำให้เด็กๆนับกรอบ 10 โดยวิธีนี้นะครับ มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายต่อการนำไปใช้งานนะครับ ข้อแรก 5 ลบ 3 หมายความว่าอย่างไรครับ มีอยู่ 5 ลบคือเอาออกไป 3 ถูกไหมครับ เด็กๆวาดรูปอะไรก็ได้นะครับ แต่คุณครูแนะนำว่าถ้าวาดรูปใดแล้วให้ใช้รูปนั้น จนจบข้อนะครับ อย่าเปลี่ยนรูปไปไปมามาในระหว่างกรอบ 10 เดียวกันนะครับ เช่น คุณครูวาดรูปปลา ตัวที่ 1 ปลาตัวที่ 2 ปลาตัวที่ 3 ปลาตัวที่ 4 ปลา ตัวที่ 5 มีปลาทั้งหมด 5 ตัว เอาออกไป 3 ตัว ให้เด็กๆกาออกไปนับ 1 2 3 เอาออกไป 3 ตัว เหลือปลาอยู่กี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเหลืออยู่ 2 ตัวถูกไหมครับ แต่ เวลาเราเรียนคณิตศาสตร์ห้ามเด็กๆเขียนเลข 2 อาราบิกที่มีข้อความว่าตอบตอบในแบบฝึกเล่มนี้ ทุกที่นะครับ ให้ใช้ เลขไทยเท่านั้น ใครที่ตอบคำถามแล้วใช้เลขอาราบิกขอให้เปลี่ยนเป็นเลขไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือเลข 2 ไทยครับ ไม่ใช้เลขอาราบิกนะครับ ต่อไป8ลบ5หมายความว่ามีอยู่8คือตัวตั้งจำนวนทั้งหมดวาดรูปอะไรก็ได้8เช่นคุณครูวาดรูปหัวใจ 1 2 3 4 5 6 7 8ลบ5หมายความว่าเอาออกไป5กาออกไปนับ 1 2 3 4 5ดังนั้นยังเหลือหัวใจที่ยังไม่ได้เอาออกไปอีก เท่าไหร่นะครับ3นะ นำ คำตอบมาเติมในช่องตอบตอบด้วยเลข ไทยเป็นเลข3ไทยนะครับ ต่อไป6ลบ6นะ6คือตัวตั้ง นั่นคือจำนวนทั้งหมดเด็กๆวาดรูปอะไรก่อนก็ได้จำนวน6รูปเช่นคุณครูวาดรูปสามเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6เอาออกไปก็คือลบถูกไหมครับลบมีความหมายว่าเอาออกไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ6แปลว่าต้องกาออกหมดเลย1 2 3 4 5 6แล้วยังเหลือ รูปสามเหลี่ยมให้นับอีกกี่รูปมีไหมครับ ไม่มีเพราะฉะนั้นคำตอบคือ0เด็กๆก็เขียนเลข0ที่เป็นเลข0ไทยแต่0ไทยกับ0อาราบิกนั้นเขียนเหมือนกันนะครับ ข้อต่อไป4ลบ2นะครับหมายความว่า4คือจำนวนทั้งหมดนะครับเป็นตัวตั้งเด็กๆก็วาดรูปอะไรก็ได้นะครับเช่นคุณครูวาดรูปดอกไม้1ดอก2ดอก 3 ดอก 4 ดอกเนี่ยเด็กๆอาจจะวาดรูปที่ดีกว่าคุณครูหรือสวยกว่าคุณครูได้ยิ่งดีมากนะครับ ลบด้วย 2 หมายความว่าเอาออกไป 2 ถูกไหมครับ ต้องกาออกไปนับ 1 2 ดังนั้นยังเหลือดอกไม้ที่ไม่ได้เอาออกไปอีกจำนวนเท่าไหร่นะครับ 2 ดอก ดังนั้นเรานำคำตอบมาเขียนด้วยเลข ไทยนะถ้ามี การเติมคำตอบที่มีข้อความว่าตอบตอบทุกที่นะครับให้ใช้เลขไทยเท่านั้นนะครับ ต่อไป 10 ลบ 4 หมายความว่าอย่างไรครับ มีอยู่ 10 เอาออกไป 4เด็กๆก็วาดรูปอะไรก็ได้จำนวน 10 รูปนะครับ คุณครูวาดรูป วงกลมแล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เอาออกไปจำนวนเท่าไหร่นะครับเด็กๆเอาออกไปจำนวน4กาออกไปนับ 1 2 3 4 แล้วยังเหลือเป็นคำตอบอีกจำนวนเท่าไหร่ครับนับ 1 2 3 4 5 6 ดังนั้น 6 จึงเป็นคำตอบเวลานำมาเขียนในช่องตอวตต้องเขียนด้วยเลขไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการตอบนะในแบบฝึกหน้า 85 นะครับที่ถูกต้องนะเด็กๆอย่าลืมตรวจดูแบบฝึกหัดของตัวเองว่าทำถูกต้องหรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปสวัสดีครับ